สวัสดีครับ วันนี้กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับ และกองกองทุนและส่งเสริมความเสมอภาคคนพิการนะครับนำท่านมาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ ร้านโคขุนbyจานะครับเขาได้กู้เงินจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ไปประกอบอาชีพ food truck นะครับ อาหารจะมีกี่เมนูและมีเมนูอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยครับ ตอนนี้มาถึงหน้าร้านกันแล้วนะครับ มีเมนูหลายอย่างมาก แต่ก่อนอื่นเรามาคุยกับเจ้าของก่อนนะครับ ให้พี่แนะนำตัวกันเลยครับ
ค่ะ ชื่อณัชชา จารย์คมานะคะ
ครับ
ค่ะ ก็ชื่อร้านก็ชื่อโคขุนbyจาค่ะ
ก็คือเปิดมากี่ปีแล้วครับที่
เปิดวิ่งรถมา 3 ปีเข้าปีที่
ครับ
3 ค่ะ
แต่คือตรงนี้เป็นที่ประจำไหมครับ
ตรงนี้เป็นที่ประจำค่ะ พุธพฤหัส 2 วัน
ขาย2 วันแสดงว่าต้องมีสาขาอื่นใช่ไหม
ค่ะ ไม่มีสาขาอื่นแต่เราจะวิ่งไปเรื่อยๆ
อ๋อ
ก็คืออย่างวันจันทร์อย่างเงี้ยเราจะไปจอดขายที่หน้าโลตัสสุขาภิบาล
ครับ
1
ครับ
นวมินทร์นะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยเขาจะมีแบบรูปแบบของคนที่ในกลุ่ม Food Truck ของเราอะค่ะ
ครับ
อย่าง Food Truck Club Thailand อย่างเงี้ย
อ๋อ
ค่ะ เราก็จะเป็นสมาชิกเขาก็จะมีงานส่งมา
ครับ
เราก็จะไปกับเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
ไปตามนั้นเลยใช่ไหมครับ ตอนที่เราไปกู้เงินทุนจากกองทุนส่งเสริมพัฒนาคุณภาพคนพิการมาครับ
ค่ะ
คือตอนนั้นน่ะกู้ยากไหมพี่
กู้ไม่ยากค่ะ กู้ไม่ยาก เราก็เขียนโครงการไปว่าเราต้องการนำเงินตรงเนี้ยมาทำอะไรบ้างนะคะ ขยายกิจการของเรา หรือเรามีโครงการที่อยากจะทำอะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใครสนใจเนี่ยแนะนำเลยว่ากู้เงินกองทุนคนพิการเนี่ยไม่ต้องเสียดอกเบี้ยด้วย
ครับ
ก็ขอบคุณนะคะ กองทุนคนพิการที่สนับสนุนแล้วก็ให้การช่วยเหลือเรา เพราะว่าณตอนนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปหาเงินจากตรงไหน ไม่กล้าที่จะไปกู้แบงก์ กลัวดอกแพง ไม่กล้าที่จะไปกู้เงินนอกระบบ กลัวถูกตาม กลัวไม่มีเงินใช้ กลัวดอกแพงเงี้ย กลัวทุกสิ่งอย่างเลย ก็ต้องขอบคุณกองทุนคนพิการมากๆเลยค่ะ
ได้ครับคราวนี้เนี่ยถ้าใครอยากจะมาหาที่ร้านพี่เนี่ยต้องติดต่ออะไรยังไงบ้างครับ
มีเพจ Facebook นะคะ โคขุนbyจา จะโพสต์ไว้ในเพจอะค่ะ ว่าวันนี้ไปไหนบ้าง หรือว่าอยากสั่งออนไลน์ตอนนี้มีโรบินฮูดค่ะ
ครับ
นะคะ เบอร์โทรติดต่อก็ติดต่อได้เลยค่ะ 02-106-9065 ค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับอดใจกับเมนูไม่ไหวจริงๆครับเมนูเยอะมาก
ค่ะ
ขอตัวลาแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมดูนะครับ เข้มข้นมากเลยครับ ลองมานะครับที่ Food Truck by จานะครับที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ